각을 더 많이 했었던 것 같아요. 그리고 연인이었어요.
สำหรับตัวคุณกามินแล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับอีกทางฝั่งท่านนั้น คุณกามินรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกระหว่างคู่รักด้วยกันค่ะ
สรุปก็คือคู่รัก
ค่ะ
เราได้รับเงินค่าจ้างเป็น รายเดือนหรือว่าเป็นต่อชิ้นงานครับ
혹시 받은 돈은 그 월급 그 월마다 아니면 그 어떻게 받고 있어요? 그
저는 회사에서 어, 주는 대로 받았고 매 달마다 일 일마다 들어왔고 어, 한 번도 페이, 저에게 주는 페이에 대한 문제는 없었어요. 잘 챙겨주셨어요.
คุณกามินจะได้รับเป็นทุกเดือนค่ะ เป็นรายเดือนทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนสำหรับคุณกามินแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องการได้รับค่าว่าจ้างในแต่ละเดือนเลยค่ะ ทางฝั่งนั้นดูแลเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็จ่ายอย่างดีตลอดค่ะ
อะไรที่ทำให้กามินตัดสินใจกลับเกาหลีครับผม
네, 그거
รับไม่เสร็จอีก
그러면 그
네, 제가 어, 갑작스럽게 좀 통보를 받아서 이별 통보를 받아서 돌아왔어야만 했어요. 선택지가 없었습니다.
ตอนนั้นเพราะว่าได้รับข้อความที่เป็นข้อความเหมือนให้ให้เลิกกันนะคะ แล้วก็สำหรับคุณกามินตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องกลับไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ
그 누구한테서 이 통보 받았어요? 아
어, 당시 함께 일했던 그 분에게 받았어요.
เป็นข้อความจากบุคคลท่านนั้นที่เคย ใช้ชีวิตทำงานด้วยกันนะคะ
ไม่งั้นถามแล้ววันนี้ความรู้สึกกามินกับบุคคลท่านนั้นตอนนี้เป็นอะไรก่อน
지금
어, 저는 어, 저 별, 별 감정은 없습니다. 그분에게 나쁜 감정도 없고, 어, 좀 좋은 생각만 하려고 노력하고 있었, 있었어요. 그런데, 뭐, 네.
สำหรับคุณกามินกับความรู้สึกที่มีต่อต่อบุคคลท่านนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จริงๆไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากเป็นพิเศษ แต่ว่าก็ไม่มีความรู้สึกในแง่ลบเลยค่ะ คุณกามินพยายามจะคิดถึงแต่เรื่องดีๆ พยายามคิดแต่แง่ดีๆตลอดค่ะ
และเหตุผลในการส่งข้อความนั้นมาให้กามินได้รับรู้
그 누구한테 왜 그런 거
어, 아무래도 어, 뭔가 실망을 했거나 아니면 저 가벼운 문제로 다퉜었는데 아무래도 감정이 서로 상한 부분이 있지 않았을까요? 그래서 저도 어, 통보를 받았을 때 그냥 받아들였던 것 같아요.
ค่ะก็จริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องปัญหาเล็กน้อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีหลายอย่างแต่ว่าก็จะเป็นแค่เรื่องของเอ่อความรู้สึกหรือเปล่าที่อาจจะไม่มีหรืออะไรแบบนั้นซึ่งคุณกามินเขาบอกว่าเขาก็แค่ได้รับมาได้รับข้อความมาอย่างเดียวก็แค่นั้นนะคะ
มันเป็นเหตุผลในการหึงหวงหรือเปล่าครับ
그런 건 아니에요. 그냥 제가 제가 봤을 때는 그냥 이해하는 좀 생각하는 방식이 좀 다르고 이해하는 능력이 좀 부족했던 것 같아요. 그냥 서로 사람이 다르니까 생각하는 게 다르기 때문에.
คุณกามินคิดว่าไม่น่าจะเกิดจากความหึงหวงอะไรค่ะก็น่าจะเป็นแค่ต่างคนต่างฝ่ายมีความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเข้าใจกันได้ยากอาจจะไม่ค่อยมีความสามารถในด้านนี้ที่จะสามารถให้ปรับให้เข้าใจกันได้ดีขึ้นเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงเลยค่ะ
อย่างเรื่องราวที่ผ่านมามันทำให้กามินถึงกับจะตัดสินใจ ลาโลกไหมครับเพราะว่ามีหลายกระแสออกมา คิดสั้นนะครับ
그 소식이 다 확정이 에 대한 영상 부분을 그 작살까지 생각해봤어요.
어,
ตอบได้ไหม
대답하고 싶으세요?
อยากตอบไหม อันนี้ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับ มันอาจจะเป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆนะครับสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งผมผมขออนุญาตครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทหรือไม่ก็พรบคอมอะไรพวกนี้แหละครับ
จริงๆทางทนายจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ครับ
ดำเนินการไปแล้วครับ ครับดำเนินการไปแล้ว
แสดงว่าคุณกามินก็จะต้องบินกลับมา
ก็อาจจะเป็นอีกคงอาจอีกหลายเดือนครับครับ
ที่ผ่านมามันมีความรักจริงๆเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนหรือเปล่าครับ เพราะเท่าเท่าที่ผ่านมามีคน พูดว่ามักจะพูดว่าคู่เราเป็นคู่ที่ คอนเทนต์
ตอบได้ใช่ไหมคะ
ตอบได้ให้ตอบจากความจริงความรู้สึกจริงๆของเรา
ค่ะ
ส่วนใครจะบอกเป็นคอนเทนต์อะไรนี้เราก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นเราได้
나 아니 저에게 사실은 사람이고 알려주는 아니고 아니 그런 거짓 사람이에요. 그거는 사랑 아니고 그냥 그런 거였어요.
어, 저는 진심이라고 생각을 해요.
สำหรับคุณกามินเป็นความรักที่จริงใจค่ะ
การรู้สึกไหมเรากลับมาก็ยังมีคนที่พร้อมที่จะ support และให้กำลังใจเรา เวล สนามบินจนทุกวันนี้ เราภูมิใจกับตรงนี้ยังไงบ้างความภูมิใจ
그래서 그 그 방문 그리고 그 그 공항까지 생각하는 그 와서 그 어떻게 있어요?
정말 정말 감사하게 생각하고 어, 말로 표현할 수 없을 만큼 정말 감사한 분들이라고 생각을 해요. 그분들이 없었다면은 어, 제가 다시 태국에 못 왔을 것 같아요.
คือขอบคุณมากๆ คือไม่ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณเลยค่ะ เขาบอกว่าขอบคุณจนไม่รู้จะอธิบายยังไง ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจจริงเลยค่ะ หมายหมายถึงกลับมาทำงานหรือว่ากลับมาทำงานใช่ไหมคะ
어디에서
아직은 생각을 해본 적이 없어요. 태국에 돌아올 수 있을지도 몰랐기 때문에 그런 생각은 어, 최근까지도 해본 적은 없지만 어, 요즘 들어서 저에게 아직도 여전하게 조, 좋은 제안을 해주시는 분들이 있고 함께하고 싶어 하시는 분들이 있기 때문에 좀 마음이 회복되면은 가능할 것 같습니다.
คือถ้าถามถึงนะปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะสามารถกลับมาได้ไหมเพราะจริง ๆ แล้วตัวคุณกามินบอกว่าคุณกามินไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกามินสามารถจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยได้อีกหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ได้มาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายคนที่ยังให้การสนับสนุนอยู่ และก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดี ที่ดูเหมือนจะยังอยากสนับสนุนอยู่อะค่ะ เขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถผ่านพ้นคือให้จิตใจสภาพจิตใจดีขึ้นมากกว่านี้ ก็ตอนนั้นอาจจะลองคิดดูว่า แล้วถ้ายังมีโอกาสอยู่ก็อาจจะลองคิดดูว่าจะกลับมาทำงานที่นี่อีกหรือเปล่าค่ะ
지금 기분 느낌이 지금 기자회견
그냥, 그냥 감사해요. 기자분들이 제, 제 목소리를 좀 들어주시고 귀 기울여 주시는 것에 있어서 그래도 감사하게 생각하고 있어요.
คุณกามินเขาเลือกที่จะตอบเป็นเรื่องของการขอบคุณอย่างเดียวเลยค่ะ คุณกามินก็บอกว่าจริง ๆ แล้วคือหลังจากที่ได้นะคะจริงๆได้มาแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ คุณกามินรู้สึกขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวมากๆ ขอบคุณคนจริง ๆ ค่ะ
사실은 그 사람이 주시는 그
กลับมา
설명하고 싶은 그 어 기자회견 하는 그거는 그런 느낌이 그 마음에 어때요? 지금
พยายามอธิบายคำถามให้ที่คุณนักข่าวถามอยากให้เขาลองอธิบายเผื่อมีคำตอบเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์หรือว่าสภาพจิตใจหลังจากที่ได้แถลงข่าวอะค่ะก็ลองถามเขาว่ามีอะไรที่อยากจะพูดเสริมไหมคะ
있으세요?
아,
기자회견 한 후에 지금
음.
마음 어때요? 지금?
마음, 마음, 음, 그냥 제가 지금 이곳에 다시 있, 있는 것이 신기하고, 어, 저를 이렇게 많은 분들이 바라봐 주시는 것에 여전히 감사하고 신기하, 신기한 것 같아요. 항상, 항상 진짜 감사한 마음이에요. 태국 사람들한테.
คุณกามินก็ตอบคล้ายๆเดิมนะคะจริงๆก็เหมือนเดิมว่าจริงๆยังมีหัวใจที่รู้สึกขอบคุณคนไทยนะคะแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ก็จะเป็นแค่ในเรื่องของความรู้สึกก็ก็วันนี้รู้สึกยังประหลาดใจที่วันนี้เห็นพี่ๆนักข่าวมากันเยอะขนาดนี้ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ได้พูดในงานแถลงข่าวแต่ก็ปิดท้ายเขาย้ำอีกครั้งว่ารู้สึกขอบคุณคนไทยตลอดค่ะ
คิดจะติดต่อกลับไปกับทางคู่กรณีหรือเปล่าหลังจากที่ตัดสินใจแยกออก
여자친구는 이제 다시 연락 연락하고 싶어요.
어, 아니에요. 저는 그래도 끝난 관계는 확실하게 깨끗하게 뒤도 돌아보지 않고 정리하는 게 맞다고 생각을 하고 그렇기 때문에 저도 한국으로 돌아간 것입니다.
สำหรับคุณกามินค่ะตั้งแต่วันที่เลิกกันเขาเป็นคนที่นิสัยคือถ้าเขาเลิกแล้วก็คือจะเลิกอย่างเด็ดขาดแบบสะอาดเลยค่ะก็สำหรับเขาในวันที่ตัดสินใจเลิกกันแล้วก็คือจบแล้วแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ
แล้วฝั่งนั้นล่ะมียังมีติดต่อมามาบ้างไหม
그분이 어
네, 온 적은 있는, 음, 근데 괜찮을
คือจริงๆแล้วเขามีแต่เขาไม่รู้ว่าเลิกคุยได้หรือเปล่าค่ะหรือว่าไงคะ
할까 요?
ก็เป็นว่าบอกว่าเอ่ออันเนี้ยมีการน่าจะว่าเป็นติดต่อกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นทางการอะไร แต่ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะติดต่อกลับไป
어, 네, 네, 네.
และไม่รู้ติดต่อเรื่องอะไร
네, 저한테 연락 온 적 있었고요. 어, 저는 그래도 다시 보낼 이유는 모르겠어서, 그리고 그분께서 왜 연락을 왔는지도 모르겠어서 답장은 안 했어요. 네.
คือคุณกามินบอกว่าก็มีการติดต่อมาจากทางฝั่งท่านนั้นบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งท่านนั้นต้องการจะติดต่อมาเพื่ออะไรแล้วก็คุณกามินไม่ได้ตอบข้อความกลับค่ะ
ถ้ามองว่าที่ผ่านมาคุณกามินถูกข่มขู่ด้วยเรื่องบางอย่าง ด้วยจริง
มีอ่ะมี
예. 지금요? 예, 아, 이전에? 아, 네, 사실이에요. 그런, 그런 문자를 받은 적이 있었고, 어, 가족들은 이제 어떤, 어떤 사람들, 소수의 사람들이 저, 그렇게 얘기를 했고, 저에 대한 그런 얘기가 좀 많았어요.
มีจริงๆค่ะมีข้อความที่เป็นเรื่องของการข่มขู่คุณกามินแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ข่มขู่
เสียงเสียง
มีเรื่องของข้อความที่ส่งมานะคะที่เป็นเรื่องของการข่มขู่คุณกามินแล้วก็ครอบครัวจริงๆค่ะแล้วก็มีข้อความแบบนั้นเยอะเหมือนกันเข้ามาอยู่ตลอดค่ะ
นานแค่ไหนคะกับข้อความที่เจอ แล้วก็มันรุนแรงแค่ไหนถึงถึงเราต้องมีบริการ
어,